แหวนแหวนพี่ปลื้มทำอะไรอยู่ เล่นรถ slash เหรอวันนี้เอารถ slash มาเล่นบนนาเอ้ยแถวนา บังคับทางฝุ่นเลย แต่ตอนเนี้ยวันเนี้ยอยากให้น้องโปรดลองขับดูหน่อยครับเพราะว่าเราปรับความแรงไว้ให้น้องโปรดเล่นได้ฮะ น้องโปรด drift เลยเหรออ้าวน้องโปรด drift ให้ดูหน่อยวันนี้ให้น้องโปรดได้ลองขับรถของเขามาดูบ้างนู่นขี่ไปตรงต้นยูคาเลยนะน้องโปรดค่อยๆไปอ่าเลี้ยวเลยเหรอ <laughs> น้องโปรดเลี้ยวเลยเลี้ยวเลี้ยวบังคับเลี้ยวด้วยเลี้ยว <laughs> ชนเสาแล้วถอยถอยน้องโปรดดันถอยถอยถอยตรงนี้ถอยตรงนี้ น้องโปรดยังบังคับไม่เป็นนะถอยเอาถอยเอาถอยไม่ออกอ่ะน้องโปรดติดลม ถอยถอยถอย พี่ปลื้มทำไงรถไม่ถอยอ่ะ รถไม่ยอมถอยอ่ะทำไงดีนะไป อ่าน้องโปรดโน่นไปนู่นเลยนะ อ่าน้องโปรดไปแล้วพี่ปลื้ม
เร็วเหรอ
น้องโปรดจะเบรกเป็นไหมนะทุกคนตกนาแน่เลยว้ายไปไปดูเร็วไปดูเร็ว
ไม่อยากเล่นแล้ว
อ่าให้น้องโปรดบังคับก่อนน้องโปรดตกนายัง เฮ้ยฝุ่นท่วมได้แล้วน้องโปรด เลี้ยวด้วยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปทางนู้น เลี้ยวอ๋อเลี้ยวว้า โอ้โหน้องโปรดดิฝุ่นท่วมเลย
แค่นี้ก็แรงแล้วอ่ะ
สี่สิบก็แรงแล้วอ่ะอ๋อ อ่าน้องโปรดเบรก อ่า โอ้มาแล้วโอ้โห โอ้ โอ้ ลงน้ำแล้ว อ่า stop ก่อนน้องโปรด
มาวิ่งแข่งกันมา
น้องโปรดวิ่งแสบมากเลย drift เลย drift เลยมาแล้วมาแล้วพี่ปลื้มมาแล้วรถมาแล้ว อ่า อ่า พี่ปลื้มทันเปล่าพี่ปลื้มทันเปล่าจับให้ได้สิโอ้โหพี่น้องโปรดเร่งจี อ่า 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 เออ โอ้โหไปนู่นแล้ว
พี่จะเล่นบ้า
นักขับปลื้มพลขับปลื้มจะลองบ้างครับ speed ร้อยนะครับมาหวังว่าจะไม่ลงคลองนะ ว้าว โอ้ โห ทุกคนอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะ ว้าวเอา drift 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 หนึ่งรอบ ว้าว โอ้โห
อันนี้ไม่ยากกว่า
อ้าว รถ short cross นะครับมาเล่นพื้นฝุ่นเหมาะกับเขาที่สุดในโลกเลย ว้า
รถคอร์สเหรอ
ใช่ครับ slash short cross ครับ ว้าวไปนู่นแล้วน้องโปรด นี่นะครับโอ้โหด่านของเราด่านยากนะครับทุกคนว้ายว้าย อ่า ว้าว
มาไหม
พลิกได้เยอะอ่ะลงเบาๆลงเบาๆน้องโปรดหลบเลย อ่า ดูครับเรามาดูกันว้าว กันชนเป็นอะไรไหมนะ เจ้า
ครับข้างล่างมีใบไม้เยอะ
อ๋อข้างล่างมีกันกระแทกเยอะใช่ป่ะ เออได้เยอะได้เยอะโอเค ตรงนี้น้ำแห้งไปแล้วนะครับ อ้าวเดี๋ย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 ว one two three เดี๋ยวน้องโปรดอยู่ด้านนู้น รถหงายท้องเลยเพื่อนๆ เนอ เบรกเบรก เกือบลงคลองไปนู่นเลยทุกคน
เกือบไหลลงคลอง
อ่าขึ้นมาสุดเราต้องเบรกทันทีเลยนะเจ้า Slash อยู่ตรงนี้นะทุกคนเตรียมตัว one two three ถ้าไม่ได้ตกน้ำว้า วู้ฮู้ว้ายเฮ้ยเฮ้ย พี่ปื้มลอยสองต่อแล้วเหรอ อ่าอยู่ไหนอะรถอะ ลอยสองต่อแล้วเหรอ ไม่เห็นตอนลงอะ พี่ปื้มลอยจากตรงนู้นแล้วก็มาลอยจากตรงนี้แล้วก็พุ่งลงไปในนู้นเลย ว้าว โอ้แชสซีไม่ใช่พ่อบอกให้ลองขึ้นไม่ได้ให้ลองลง ดูดิเพื่อนๆได้เลยสบายเลยนี่ ลาดชันมากๆเลยนะ หนึ่งสองสามว้าวเดี๋ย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 ว โอ้ยจะตกน้ำแล้วหนึ่งสองสามไป วู้ฮู้ สุดยอด ขออีกทีขออีกที ขออีกทีหนึ่งน้องโปรดห้ามลงห้ามลง มาเดี๋ยวพ่อเบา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  นักแข่งพร้อมรถพร้อมหนึ่งสองสาม ไม่สำเร็จไม่สำเร็จอ่ะตรงมาตรงมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าน้องโปรดหลบนะ อ่ารอเมื่อกี้ไม่สำเร็จหนึ่งสองสาม ว้าวว้าว สุดท้ายแล้วเอาให้ได้ครับเอาให้ได้ครับสุดท้ายแล้ว ว้าว ทำได้ ลองลงไปแล้วเบรกกลางเนินแล้ววนรถกลับกลับได้ปะ ว้าวโอ้เบรกเนียนมาก ได้แล้วได้แล้ว เราลองกลับรถบนบนเนินนี้ได้ไหมครับ อ่าอ่า
ทำไมไหม
ไม่เอาระวังระวังกระแทกนะน้องโปรดลมเร็ว แง่เออ โอ้โห โอ้โหดิฟ ดิฟบนเนินเอียงนี่คือทางลาดเอียงประมาณ เท่าไหร่พี่เพิ่ม เก้าสิบองศา สี่สิบห้าองศา พี่เพิ่มจะโดดอีกทีเหรอ
กระโดดแล้วไปกลางเนินได้
โอเค โอ้ไม่ได้แล้ว <laughs> อ้าวขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม อ้าวรถจมโคลนแล้วทุกคนรถติดลม ถอยถอยถอย ถอยถอยในท่อนั้นอาจมี มีสัตว์ประหลาดอยู่นะอย่าเข้าไปเด็ดขาดถอยขึ้นมา เราไปวิ่งทางเรียบกันต่อดีกว่าปะ อ่า มันครับมันครับวันนี้เล่น เล่นท่าแปลก โอ้โห ไม่ได้เลย อ่า เบรกครับเบรกโอ้โห อ้าวมาเข้าสู่โหมดน้องโปรดบ้างดิฟเลยเหรอดิฟเลยเหรอน้องโปรด น้องโปรดมาแล้วว้ายเข้าป่าไปเลย อ้าวมาแชลเก็บรถหน่อยครับมาแชล <laughs> มาแชลเด็กเก็บรถ น้องโปรดขี่เข้าป่าไปแล้วน้องโปรดอย่าเพิ่งเร่งนะติดต้นไม้ไปเร็ว อ้าวออกมาได้แล้วน้องโปรดอ้าวเลี้ยวด้วยเลี้ยวด้วยเลี้ยวด้วยเลี้ยว <laughs> อ้าว น้องโปรดดิฟเป็นเลขแปดครับน้องโปรดดิฟเป็นเลขแปดอ่าอ่า อ่า ว้าว้าลงนาไปแล้วลงนาไปแล้วพี่มาเชล พี่มาเชลลงนาไปแล้ว ว้าย วิ่งในนาได้ด้วย พี่มาเชลเก็บอยู่ในนาแล้ว มืดแล้วครับเดี๋ยวขอตัวเด็กๆไปเล่นรถบังคับอีกสักหน่อยนะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ